สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิว ชุดนอน Fortuner กันครับ คันนี้เสร็จละ คันนี้จะเป็นคันที่ว่า ตอนนั้นที่เคยลงมาอยู่ คันนี้จะมีแอร์หลังคา ตัวนี้จะติดแอร์หลังคามา ติดมาจากช่างโทนนะครับคันนี้ เดี๋ยวจะไปเดินระบบไฟอีกที เดี๋ยวช่างโทนจะไปเดินระบบไฟอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้จะใส่แบตใส่อะไรเรียบร้อย วันนี้ลูกค้าก็เอา HRV มาส่งอีกคันตัวนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะทำคันนู้นต่อ เพราะทีนี้เพิ่งทำปาเจโร่ไป ส่วนคันนี้ก็เป็นสไตล์ถอดเบาะออกหมด คันนี้ครับ คันนี้เจ้าของให้ใส่ปลั๊กข้างหลังตัวหนึ่งปลั๊กไฟครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้กระดาน ตัวนี้จะไม้กระดานยาว กล่องจะยาวสองฝั่งเลย เจ้าของต้องการ อันนี้สามารถเลื่อนข้างในได้ ออกมาข้างนอกได้ครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เลื่อนได้เลย คันนี้จะเป็นผู้หญิงเที่ยวคนเดียวนะครับคันนี้ สไตล์นี้ เขาจะเจาะหลังคาเลย ใส่แอร์ข้างหลังก็จะมีตัวเจ๊ตัวนี้เจ้าของจะ ความสูงไม่เยอะครับ ก็จะมีลิ้นชักตัวนี้ ลิ้นชักตัวนี้ก็จะมีที่เก็บของได้นิดหน่อย เพราะว่าเจ้าของตัวไม่สูงไม่อยู่มา160แล้วก็ปรับตามขนาด ความสูงของผู้โดยสารที่นั่งข้างใน ถ้าใครสูงเยอะก็ต้องลูดลงมาครับ ตัวนี้เป็นลิ้นชัก ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่หลุมเก็บของ นี่ตัวนี้ครับ เก็บของตัวนี้แยกออกได้ทุกชิ้นนะครับ ซ้ายขวาตัวนี้ เราสามารถฝั่งนี้เราสามารถล้วงของข้างในได้ครับ ถ้าเรา ปิดลิ้นชักตัวนี้ เราสามารถเอาของข้างในได้ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเราอยู่ในรถนะครับ ตัวนี้ ฝาปิดตัวนี้ ถ้าเราจะอยู่ในรถเราก็หยิบของนี้ได้เลยครับ ส่วน ฝั่งบนนี้ก็จะมีที่เก็บของยาวเลยครับ ตัวนี้ แล้วก็มีฝา ใต้นี้จะเก็บของได้เยอะมากเลยนะครับ สามารถใส่แก้วได้เหมือนเดิม คุณยัดของได้เลยตัวนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็ สไตล์เหมือนกัน ตัวนี้ก็เก็บของข้างบนได้วางของได้เยอะอยู่ครับ ส่วนตัวนี้ก็ เป็น mock up แผ่นกระดานไว้วางของ ถ้าเราไม่ใช้แผ่นนี้เราก็สามารถวางกาแฟวางแก้วตรงนี้ได้อีก ข้างในก็ยังล้วงเอาของได้ปกติครับ ตัวนี้ เลยมาอยู่ดูข้างๆว่ามีอะไรมั่ง ข้างๆก็จะมี ชุดไฟ อันนี้ผมเจาะใส่ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจ้าของก็จะไป เดินระบบกับช่างโทนอีกทีนี่ชุดไฟของช่างโทนหมดเลยครับแอร์ส่วนแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ คันนี้แบตเตอรี่จะใส่ในนี้เต็มๆเลย อุปกรณ์ชุด แอร์ตัวนี้ แอร์หลังคานี้อยู่ในนี้หมดเลยครับ พวก control พวกอินเวอร์เตอร์ พวกนี้อยู่ความ บอควบคุมอยู่ในนี้หมดเลย แบตลงในได้เลยครับ200กว่ารู้สึกคันนี้น่าอยู่200กว่าแอมป์มั้ง200 300นะครับ หลุมยาวๆเลย ผมก็เลยคันนี้ผมก็เลยทำเป็นฝาแผ่นใหญ่ยาวเลยครับ กว้าง ตัวนี้ก็จะมี pop-up แล้วของต้องการนั่งข้างในได้เหมือนเดิม ตัวนี้ก็หลุมใหญ่ครับ เราก็สามารถใส่ของใส่อะไรได้อีกนั่งเล่นข้างในได้ ตัวนี้แยกออกได้นะครับ2ชิ้น เลิกใช้แล้วก็ ปรับนอนตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมี ฝาหลุมตรงนี้ตรงครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่โต๊ะได้เลยโต๊ะยาวๆ ตัวนี้โต๊ะยาวๆได้เลยหรือว่าใส่ของพวก อุปกรณ์อะไรถ้าแต่ใส่ได้หมด คันนี้จะเป็น ฟอร์จูเนอร์ นะครับ ตัวเก่า เสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้ ติดแอร์หลังคาตัวนี้ เดี๋ยวไปเดินระบบไฟอีกทีครับระบบแอร์เรียบร้อย ส่วนงานก็เดี๋ยวผมจะทำ CRV คันนี้ต่อวันนี้เพิ่งเอามาส่ง คันนี้ โอเคนะครับผม